สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุคู่สู้คนพี่น้อง <coughs> พ่อพ่อกับเฮาอีกแล้วมื้อนี้สิไปไสพี่น้อง สิเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ได้ ได้ก็ลงบ่ได้ก็ลงให้เบิ่งให้ส้มเด้อมื้อนี้เด้อ บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยพ้นกระตกลิ้นแยะๆหาก็ออกมาแต่ โฮงเฮียนพี่น้อง ทางเปื้อนเปื้อนกบหาเห็ดได้นี่นะ สิไปรอบังเห็ดเพาะบ่มันเคยออกได้หน่อได้หลายซำได้พี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอติดตามไปนำกันไปผู้เดียวน้องเดียว ผู้อยู่ โก้ย <coughs> ชมธรรมศาสตร์ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ย่าลายอยู่ในนี่นะ นี่ปู่ย่านี่ อีปู่อีย่าเพิ่นนี่เห็ดเพาะพี่น้องเอ้ยนี่ อีปู่อีย่าลายหักลูกเต้าลูกละลูกเต้าลาเลนจักอยู่ไส ปกตินี่ปู่ย่าลายนี่ลูกเต้ามันสิออก แต่อันนี้ยังบ่เห็นพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ จักมันออกอยู่ไสเห็ดกะ จักยามได้สิออกพี่น้องเอ้ย จักมันยามได้สิออกเฮ็ดเอ้ย ลองกระตาใหม่พี่น้องเอ้ย อยากไปลองกระตาใหม่ว่าสิมานหรือบ่ ขอให้มันมานในทอด ตราใหม่พี่น้อง โซพาวเวอร์กระต่ายใหม่ ถ้าแม่ซื้อหน่วยร้อยเศร้าบาทเมื่อคืน ลองกระตาใหม่หาเฮ็ดเบิ่งดู สิมานหรือบ่มานพี่น้องเอ้ยรุ่นตามไปนำกัน อุกอ่างอ้าวยามได้เฮ็ดสิออก อยากมาหานี่ มาหาก็อยากพ่อจักหมู่จักได้แลเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วจุบๆจิบๆไปแล้วก็จบมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงกะ มาลอมจอมแจ่ม ก็เลยออกป่าหาเห็ด ในรายการบ่ได้เห็ดก็ส้มธรรมศาสตร์ไปนำกันเด้อพี่น้อง จากมันออกบ่ออกพ้นก็หึมหึมอยู่ ได้อยู่บ่ เออ ก็จะก็มาเบิ่งบ่เห็ดมันเคยออก เบิ่งบ่มันออกตำอิดหะบ่ เบิ่งดูเห็นอยู่บ่ในหันนะ เจ้าบ่เบิ่งในกกบกนะ เห็นอยู่บ่ ออกอยู่ มาเบิ่งบ่มันเคยออก หากออกมาหน้านี่บ่ชิมเจ้าน่ะ พ่อและกะน่ะ บ่ทันออกมานอนบ่ เออได้เตียนะ
เดียวนะ
ดอกเดียวนะ เอาในใส่ในนี่นี่ ในใส่เบื้องหน้าเห็ดนะ อุ้ย ดอกเดียวกับดอกบักใหญ่
มันหม
เท่านั้นแล้วมันออกนั่น
มันคือบ่ออกลาย
บอลละดอกแต่เก่าได้มันออกลายอยู่
เขาเอาได้อันนี้นะ
เขาเอาและนี่นะ ฮัลโหลสิมาสิมาอยู่กับบไดมาในนี่นะ ในกกบกนะจักไฟซับจุบจุบจุบอยู่คือเอานี่ หากบ่แม่นดอกยันซับหามันน่ะเนาะ ป้าดอกเดียวกับตีนใหญ่อีหลี
ว่าเท่านี้แล้ว
ทนะ
เท่านั้นแล้ววะ
เจ้าว่าเขาเอาหรือบ่จัก
ยังห้อยเขาเอา
ใช้จักดอก อุ้ย อืมงามงามงาม เท่านั้นแหละออกนะเนาะ
ก็สิเท่านี้นะวะ
คือลางคนเขาเอานะเขาคุดเอามันมันระดับบัดนี้นะ เนาะขุดหดปวกหดยางมัน เบิ้งสิเขี่ยเบิ้งกะขากเบิ้ง ออกน้อยออกย่อยเนาะ มันพร้อมออกว่าจัก คือว่าหากระจุมจุบุอยู่เนาะ เลาะเบิ้งเลาะเบิ้ง หาต่อไปอีกรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น เห็ดเพาะมักเกิดอยู่แถวหน้าเหือพี่น้องเอ้ย มานำกัน เห็นบ่ นี่ วาสนาบ่เทิงดอกเห็ดปวกนะพี่น้องเอ้ย ว่านั้นได้ก็ว่า อืมเอาเห็ดเพาะนี่แหละนี่ ฝนตกมาหลด พี่น้องได้หลายก็รุ่นนำกันพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกับข้าเจ้าได้สามดอก สามดอกเท่านั้นมาโผล่นี่ คลิปคุโน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็ดเพาะดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดอีหยังสิได้เห็ดอีหยังก็ล่อเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่เก่านี่ จักยามได้สิเกิดเห็ดปวกนี่ เห็นสำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นหมู่บักใหญ่ เป็นแผ่น รุ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นะ ได้บ่ได้ก็อย่าให้อย่าว่าเฮาเด้อ เฮาก็สิเลาะสุดความสามารถพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพุ่มนี่ดู พุ่มตัวนี้ดูพี่น้องคือๆเนาะ มีแต่พุ่มคือๆหากบ่มีเฮ็ด ตัวให้แม่ม่านย่างอีกแล้ว ไปตาเฮ็ดสิออกฮักบ่ออกพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะจน เมื่อยไปแหละ นี่ เขามาหากับมิดซีรี เคลียร์เบิ่งดู บ่ส่งดอก บ่ส่งสิได้กินได้หยำดอก เฮ็ดอิหยังนี่เฮ็ดพี่เบื่อเกิดดีแท้ ไปตัวใหม่พี่น้อง ไปภูมิใหม่ ภูมิใหม่แต่ละเทื่อแต่ละอันแต่ละอัน เฮ็ดอีช่างสาร เฮ็ดพี่เบื่อผัดคือเกิดดีแท้เฮ็ดกินบ่เป็น เห็นดุแท้ โดนโดนนะแม่จากหมู่ ไม่โดนเลยนะ จะได้ก็ตามพี่น้องพาเลาะป่า ให้พี่น้องได้ฮู้นำกันว่าเฮากับมาคือการหาเห็ดนะ มาอยู่คู่มือหากบ่ได้ ไปจอบอยู่คูดอน จากยามใดสิออกพ้นกระตกอยู่ อืม แค่แม่นว่าเฮ็ดออกนั่น เงียบชิด เป็นตาซิมีอยู่ได้มันหักบุ เห็นได้เข้ามาแล้วมันเป็นเอิดเติดอยู่ บ้านก็เอานะบ่จูมกะ บริโสนะ คะแนนได้นะ ไปเบิ่งตัวนั้นต่อ อยู่ตลาดกับอันอยู่เฟสนะคือออกดีแท้เนาะ มันได้โคกนี่คือบ่เห็นออกโอ้ยหมดครบหมดครบ เขี่ยหากับบ่มีพี่น้องเอ้ย เฮาสิเลาะไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิสุดความสามารถของเฮา มาเลาะป่าลิ้นนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ามีน้ำหมักจับพร้อม เฮามาไกลเลยแล้วนี่นะ สิได้อีหยังอยู่บ่ สมาบ่มานแท้ เอ้า เฮ็ดอีหยังคนมาเพิ่งวึ่งอยู่นี่ พูน อันเฮ็ดแนวกินบ่เป็นน่ะ มีมี บัดเฮ็ดแนวกินเป็นน่ะนะคือบ่เห็นเกิด เฮ็ดปลวกนั่นเกิดนะแม่ พ่อนะแม่จักหมู่ อันนี้ก็เป็นตาออกแค่นี้นะพู มีแต่บอนไปแต่ออก ออกแล้วไม่ลูก ออกมาสิ เห็ดปวกนะ เขาทำนี่จะไปคูดแบบนี้เลยพี่น้อง ถ้าบอลได้มันออกเลยเขาก็หา ไปหาคูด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  บัดปีต่อมามันก็เศร้าออก อืม เป็นตาออกคือยังนี่ เป็นตาสีจุบุจุบุยหูหงเวิงอยู่ กะบ่เห็น โอ้ย ยอมเลยพี่น้องเอ้ย ยอมไม่เรียกหรอ หักมันสิออกอยู่มันกำลังออกพี่น้องเอ้ย หักเห็นสามดอกนั่นแหละ ไปแล้วเด้อพาสิไปหากะ จุดพิกัดของเห็ดปวกก็คือ บอนที่เคยออก แต่หัวปี บอนไผเคยเก็บบรรดาช่อง YouTube ทุกช่อง ในบ้านนาโมงเฮาเนาะ สิบอกจุดพิกัดของเห็ดปวกให้ ตอนนี้กำลังออกแล้ว อยู่ บอนที่ทุกคนเคยเก็บ ต้นปีของทุกๆปี ไปหาโลด ได้แน่นอน บอนเฮานี่เฮาก็ได้สามดอก บ่หลายดอก เลาะป่าเลาะดงไปนำพี่น้องเอ้ย นี่นะอันนี้ก็เป็นตะออก เป็นตาสีตุบุตุบุอีอยู่ บ่เห็นดอก เลาะโคกเลาะป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีหยังให้เบิ่งให้ชมขอโทษขออภัยหลายๆไปโรงเรียน ยังคานำโรงเรียนพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวเลอแหละ ลงคลิปให้เบิ่งบ่ทวงบ่ทัน ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง สุดความสามารถพี่น้องเอ้ย เอ้า ดอนนี่ก็เป็นตามี ชมธรรมศาสตร์เอาพี่น้อง อย่าปากอย่าปากพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว จี้เจอเลยพี่น้อง เห็นเห็ดปวกแล้ว โอ้ยกำลัง กำลังว่าสิบ่เห็น อ้ายอ้าย เจ้ายา พี่น้อง สุดท้ายเฮาก็เจอพี่น้อง ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อดชมกันมาจนสุดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่บ่เอาเห็ดปวกก่อน เป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ย เป็นตากล้องเองมาเองหาเองถ่ายทำเอง โอ้ ไปเลย อุ้ย เพิ่นจนบานเลยพี่น้อง ฝนตกมาใส่ จิ้ว จากดอก สาม สี่ดอกพี่น้อง สุดยอด หอมหอม หอมหอมหอมไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่เนาะ โอ้โห เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ้าวโถกันเห็นก็จนคุจนโอ้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย บ่มีดอกจูมนะ ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลาะป่าแทบตายพี่น้องเอ้ย ผลสุดท้ายก็ได้ใส่ ผลสุดท้ายเฮ็ดสี่ห้าดอกพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ไปจนสุดขีดเฮาเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อย ว่าสิบ่ได้แล้ว เห็นซะอาหาร จืนเสียซะมีแห้งซะ ได้หอมเพิ่น มีแห้งแบบนี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้เฮ็ดน้อยหนึ่ง มื้อเฮ็ดหยังกินวันนี้มื้อปิ้ง นี่แหละ สิหลอดหัวข้าเจ้าเข้าไปนี่นะก็เมื่อพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ